สวัสดีค่ะ นินะคะ จากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะ ก็วันนี้นะคะ นิจะมาทำคลิปตามคำถามที่พี่ๆ FC หลายๆ ท่านคอมเมนต์ถามกันเข้ามานะคะ ก็ไทยใหญ่ ไตหลง แล้วก็ไทขึนเมืองเชียงตุง คืออันเดียวกันไหม แตกต่างกันยังไง จริงๆ เนี่ย เราเป็นชันนะ SHAN ชัน หรือว่าไต TAI ไทยนะคะ เราเป็นไตอันเดียวกัน แต่เนื่องจากเราอยู่กันคนละเมือง คนละสถานที่นะคะ ทำให้วิถีชีวิตเราแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย ไม่เยอะนะคะ นิดเดียวเองนะ แต่ที่จะแตกต่างกันเยอะสุดก็จะเป็นภาษาที่เราใช้พูดคุยกันนี่แหละนะคะ อย่างเช่น เมืองเชียงตุง เมืองเชียงตุงเนี่ยก็จะอยู่ติดกับประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศจีน ฉะนั้นในชีวิตประจำวันที่เราใช้พูดจาพูดคุยกันเนี่ย เราก็อาจจะมีแบบดึงภาษาไทย ภาษาลาว ภาษาจีนเข้ามาใช้ทับศัพท์บ้างบางคำนะ ส่วนไตหลงที่อยู่ทางเมืองตองกี อยู่ทางเมืองนาย อยู่ทางเมืองปางหลวง หรืออยู่ทางเมืองมีดอย่างเงี้ย เขาก็จะอยู่ติดใกล้กับพม่าใช่ไหมคะ ฉะนั้นภาษาที่เขาใช้พูดคุยในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ย ก็มีการดึงภาษาพม่ามาใช้ทับศัพท์บ้างบางคำ ทำให้ปี้น้องไตหลงกับปี้น้องไตเขินเนี่ย พูดคุยแบบแตกต่างกันไป ค่อนข้างเยอะไหม ก็เดี๋ยวนี้จะมีคลิปเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างภาษาไตหลงกับภาษาไตเขิน แล้วก็ต้องขอบคุณครูนวลหอมนะคะ คุณครูสอนหนังสือที่โรงเรียนวัดบ้านแงนเนาะ เป็นคนเมืองมีดนะคะ ที่กรุณาช่วยเหลือทำเป็นคลิปภาษาไตหลงให้นี้ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะทำเป็นคลิปภาษาไตเขิน เอามาเปรียบเทียบกันดูว่าแตกต่างกันมากขนาดไหนค่ะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์แก้คำให้นิด้วยนะคะ นิจะได้แบบเอาไปปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เนาะ ก็คิดว่าคงไม่พลาดเยอะ เพราะว่าภาษาไทเขินนะคะ ที่จะใช้เนี่ย นิก็ได้มีโทรไปถามพี่โต พี่ไซไซนะคะ แล้วก็ได้มีแชทข้อความไปถามใสๆนะ ใสๆ ก็คือสองหนุ่ม JR พาเที่ยวเนาะ แล้วก็ได้มีการแชทไปถามน้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวใช้ภาษาไทเขินผิดพลาดไปเนาะ แต่ถ้าผิดพลาดไปตรงไหนก็อย่างที่แจ้งนะคะ ฝากคอมเมนต์ติชมให้นิด้วยนะ นิจะได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คลิปที่จะทำเปรียบเทียบเนี่ยจะใช้เป็นภาษาไทเขินนะคะ ซึ่งสำเนียงภาษาไทเขินของนิอาจจะไม่ชัดเป็นภาษาไทเขิน 100% ก็ต้องกราบขอโทษไว้ก่อนนะคะ เพราะว่านิจะมีสำเนียงเมืองเหนือติดไปด้วยเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษไว้ก่อนเลยนะคะ
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးထူပ်းၵၼ်တင်းၶႃႈႁဝ်း ၶူးၼူၼ်းႁွမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸႃႇတိမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ဝဵင်းမိူင်းမိတ်ႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၶႃႈႁဝ်းမႃးႁဵတ်းမေႃသွၼ် ႁဵတ်းၶူးသွၼ်ဝႆႉတီႈ ႁူင်းႁဵၼ်းဝတ်ႉဝၢၼ်ႈငႅၼ်း တီႈဝဵင်းၵဵင်းတုင်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈႁဝ်းတေမႃးလၢတ်ႈၼႄၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်မီးၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ။
สวัสดีค่ะ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးၺႃးၸွမ်းၶႃႈ ၼၢင်းႁွမ်တိပ်ႉ บ้านเกิดของข้าอยู่ตี้เมืองไตปอดวันออก เมืองเจียงตุงค่ะ မိူဝ်ႈလဵဝ်ႁဵတ်းၵၢၼ်သင် <laughs> မိူဝ်ႈလဵဝ်ၶႃႈ ၸွႆႈဢီႇၼၢႆး ပုၵ်ႇၽၵ်းပုၵ်ႇသူၼ်ၶႃႈ လႄႈၵေႃႈၶၢႆၶူဝ်းၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ တေမႃးဝႃႈၼႄ ၶေႃႈၵႂၢမ်းလင်တေႃႇပႆၼႆႉၶႃႈ။
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ် ႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်။
ၺႃးၵၼ် ၺႃးၵၼ် ႁၼ်ၵၼ် ႁၼ်ၵၼ်။
သၢင်ႈလၢင်း သၢင်ႈလၢင်း။
ၶႆႈၼႄ ၶႆႈၼႄ ၶႆႈၼႄ။
ပုၼ်ႈၽွၼ်း ပုၼ်ႈၽွၼ်း။
ၼႃႈတီႈ ၼႃႈတီႈ ၼႃႈတီႈ။ บางทีบางคนก็จะพูดว่า ตาวุ่น ใช้ทับศัพท์ภาษาพม่าเลย ตาวุ่น
ၼမ်ႉၵတ်ႉ ၼမ်ႉၵတ်ႉ။
တၢင်းၶႅၼ်ႇ တၢင်းမေႃ တၢင်းၶႅၼ်ႇ တၢင်းမေႃ นะ หรือบางคนก็ความสามารถ ความสามารถ ถ้าตามตัวหนังสือเลยก็คือความสามารถ แต่ถ้าพูดคุยกันทั่วไปธรรมดาก็บางทีก็แบบแข่น หมอ တၢင်းၶႅၼ်ႇ တၢင်းမေႃ กัดแข่น ประมาณนี้นะคะ
ၵျွင်းမုၼ်ၸဝ်ႈ ၵျွင်းမုၼ်ၸဝ်ႈ။
วัด วัด วัดวาอารามเนาะ วัด
မုၼ်ၸၢင်း မုၼ်ၸၢင်း။
ตุ๊ปี้ ตุ๊ปี้ ถ้าเป็นตุ๊อยู่แต่อายุเยอะแล้วก็ตุ๊ลุง ตุ๊ลุง
ၸဝ်ႈသၢင်ႇ ၸဝ်ႈသၢင်ႇ။
พระปี่ พระปี่ เณรตัวน้อยๆ ที่เพิ่งบวชแบบอายุ 10 ขวบเพิ่งบวชเงี้ย เราก็จะเรียกว่าพระปี่น้อย พระปี่น้อย <laughs> พระปี่นะคะ
လၢတ်ႈၼႄ လၢတ်ႈၼႄ။
ဝႃႈၼႄ ဝႃႈၼႄ။
ပွင်ႇၸႂ် ပွင်ႇၸႂ်။
เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
ဢၼ်လီၶဝ်ႈၸႂ် ဢၼ်လီၶဝ်ႈၸႂ်။
น่าสนใจ น่าสนใจ ดีสนใจ ดีสนใจ
ထုၵ်ႇၸႂ် ထုၵ်ႇၸႂ်။
ၸိူၵ်ႈၸႂ် ၸိူၵ်ႈၸႂ်။
ဢမ်ႇၵႂႃႇ ဢမ်ႇၵႂႃႇ။
ဢမ်ႇပႆ ဢမ်ႇပႆ။ ถ้าตามตัวหนังสือที่เขียนในธรรมก็คือ เบาไป เบาไป แต่ภาษาที่เราใช้พูดก็คือ ဢမ်ႇပႆ ဢမ်ႇပႆ။
ၵိၼ်ဝၢၼ်တီႈၶႃႈ ၵိၼ်ဝၢၼ်တီႈၶႃႈ။
หวาน หวาน ก็คืออร่อยนะ หวาน
သိုဝ်ႈ သိုဝ်ႈ။
သိူဝ်ႈ သိူဝ်ႈ။
ၵူၼ် ၵူၼ်။
เตียว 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 ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อความเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ระหว่างไตหลงกับไทขึนที่แตกต่างกันเนาะ ก็มาเปรียบเทียบให้เห็นว่ามันแตกต่างกันแบบนี้เนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าท่านไหนแบบอยากรู้เพิ่มหรืออะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก่อนที่จะลาก็คืออย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar Ni Nin Kengtung ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองพี่น้องได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ